นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แถวนี้มันเถื่อนวะพี่ผมฟาร์มอยู่ดีๆแม่งฆ่าเฉย
เดี๋ยวพี่ออกจากดิสก่อนนะเดี๋ยวมันโดเน็ตเยอะ อ้าวสวัสดีไดโน ไม่ได้เจอไม่เจอกันนะเป็นไงบ้างเป็นจังไดนะ สบายดีครับสบายดี อ้าวสวัสดี